ข้อห้ามในการทวงหนี้มีอะไรบ้าง วันนี้มันมีพรบทวงหนี้อยู่ ซึ่งพรบทวงหนี้อะค่ะ คุ้มครองลูกหนี้ที่เป็นบุคคลธรรมดา ท่านต้องกลับมาดูก่อนว่าลูกหนี้ของท่านเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคล ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาท่านจะไปอยู่ภายใต้พรบทวงหนี้นี้ทันที ท่านจะต้องมีการแนะนำตัวก่อนการติดตามทวงถาม ท่านต้องไม่นำเรื่องหนี้บอกต่อคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกหนี้ของท่าน อย่างเช่นการโทร ถ้าไม่ใช่ลูกหนี้ท่านทวงไม่ได้ ท่านต้องมี limit ในการโทรแต่ละวัน ถ้าลูกหนี้รับสายแล้ว ท่านจะโทรบ่อยๆ ซ้ำๆไม่ได้ พวกนี้คือลูกหนี้ที่เป็นลูกหนี้บุคคลธรรมดา แต่ถ้าลูกหนี้ของท่านเป็นนิติบุคคล ท่านทวงหนี้ได้ตามปกติเลยค่ะ ไม่ต้องไปกังวล พรบทวงหนี้คุ้มครองลูกหนี้ที่เป็นบุคคลธรรมดา ดังนั้นลูกหนี้ที่เป็นนิติบุคคล วันนี้ท่านจะต้องโทรทวงกันทุกวันท่านก็โทรได้ ดังนั้นแยกประเภทลูกหนี้กันก่อนนะคะ ลูกหนี้ท่านอยู่ในประเภทไหน เพื่อจัดการกับข้อระวังในการติดตามทวงถามหนี้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์รับรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
อย่าปล่อยให้ความเสี่ยงเกิดขึ้น เพียงเพราะคุณไม่เริ่มวางแผน ขอคำปรึกษาวางแผนตั้งแต่วันนี้ สอบถามเพิ่มเติมตามลูกศรนี้ได้เลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆ มีแผนก่อนมีแผล